ทุกคนรัชนีเจอเลขขึ้นที่คานศาลจอมปลวกนะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไรกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนี ชาแนลนะคะทั้งเพจแล้วก็ YouTube ค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสเดินทางมาที่อนุสรณ์สถาน คุณย่าบุญเหลือไหมแล้วก็ นี่มาเจอศาลที่อยู่ที่นี่ โอ้โหดูจอมปลวก จอมปลวกขึ้นศาล
สองครับ
ใหญ่มากงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว เจอ พี่อ๋อเจออะไรข้างบนไม่รู้แต่ว่าที่ถ่ายรูปไปให้เห็นตรงนี้ นี่ ที่แรกเห็นว่าเป็น10เนี่ย10คือเลขไทยอ่ะ10แต่ทีนี้มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาในเพจว่า90งวดนั้นไปออกลาว90เฮ้ยชัดมาก แต่วันนี้เราก็จะมาขอ เลขเด็ดกับ ศาล ที่อยู่ใน อนุสรณ์สถานเรียกอะไรคุณย่าบุญเหลือมานะย่าบุญเหลืออยู่ทางนู้น
มีงานวันที่4งานบวงสรวงบ่
เขาอาจจะมีคนได้เลขก็ มีคนถูกเลขก็เลย มาบวงสรวง
มันเป็นงานประจำปีนะ
เหรอ
ใช่ไหมวันที่4
ประจำปีก็2 ถึง 4 เมษาไหม4 เมษาแหละเอ้ย4 มีนา
งานประจำปี งานบวงสรวงประจำปี
คือ2 มีนาเนี่ยเห็นว่าซ้อมใหญ่4 มีนา ลำจริงนางลำหลายร้อยชีวิต ที่จะมาลำบวงสรวง คุณย่าโมและ
ปีที่แล้ว 2,000นะ
คุณย่า บุญเหลือ
ปีที่แล้ว 2,000นะ
โอ้ปีละ2,000
2,700เนาะเต็มบานเลยนะ
โอ้โห ปีนี้
มาหมด
น่าจะได้มา
อำเภอ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันนี้ก็ ลูกสร้างลูกมากรรมมาขอโชคขอลาภ กับปู่ คงปู่ร่วงปู่คมปู่แป้น รู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดีลูกหลานได้มารบหลู่มาขออธิษฐานเกิดน้อยใหญ่หลัง รู้เท่าไม่ถึงการ สิ่งใดๆที่จะล่วงเกิน บรรพบุรุษต่างๆก็ขอให้ท่านทุกคนยกอภัยให้ลูกไปด้วย มาขอโชคขอลาภ ทำเพื่อ ความอยู่รอดนะเป็นอาชีพของ ข้าน้อยเด้อปู่เอ้ย
ความอยู่รอดของปากท้องและครอบครัว ธูปตัวเลข
โอ้โห
แล้วก็
มันมีอันเดียวซะด้วยนะ
โอ้อันสุดท้ายด้วย
หรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้เตรียมของมาเลยน้ำเปล่าน้ำแดง
ว่าเดียวจริงเลยอ่ะ
ไม่ได้อยู่ในรถ ปกติจะมีน้ำเปล่าน้ำแดง
โอ้มีอันเดียวเหลืออันเดียวเลย
ธูปตัวเลข เทียน
มันที่แล้วมันแตกได้แตกเลยแหละจริงๆ
โหลมแรงอีกแล้ว
ตัวตรงๆเลย เห็นเลขไหมจอมปลวก
ก็ เลขเดิม ที่ส่งไป
เลขเดิมเลย
ยังไม่ได้ส่อง ไปดูเลขที่ จอมปลวกกันโอ้รอยเขามาแสะออกด้วย คือแบบขึ้นยังคักเลยเนาะ
เป็นครับ ยังไม่
อ่ะเลขที่จอมปลวกยังไม่เห็นนะคะแต่ว่ามาเห็นเลขขึ้นที่คานศาลเนี่ย5 5 5ไว้ เอ้ย ใช่เลย พอมุมนี่ใช่เลย
เลขอะไร
5 2แล้วก็อะไรเนี่ย30ไหม เดี๋ยวนะอันนี้52อันนี้30นี่เลขขึ้นคาน นี่ มุมนี่ใช่เลย FC ดูออเดอร์สายตาใคร สายตาแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ดูเอาค่ะดูเอา อ่ะเราได้เลขที่คานศาลแล้วเนาะแต่ที่จอมปลวกไม่เห็นเดี๋ยวเราไปลุ้นเลขธูปกันว่าจะตรงกับที่เราเห็นไหมตรงคานนี้ไหม นี่ จะเลย5230เลย จ้ะไปลุ้นกันเลขธูป ดีกว่า มาแล้วเลขธูปตัวแรกขึ้นเป็นเลข4แล้วค่ะเลขธูปตัวแรก เลขธูปตัวแรกเป็นเลข4แล้วมาลุ้นตัวที่2ว่าจะเป็นเลขอะไรค่ะวันนี้ธูปแตกไม่เอ่ย เอ้ยตัวที่2เป็น5ตรงกับเลขคานที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เลย ไอ้ตัวที่3จะเป็น2หรือจะเป็น3หรือจะเป็น0ไหม เราเห็นที่คานเป็น5230เนาะคือจับคู่อ่ะ5 5 2อีกตัวหนึ่งแล้วก็30อีกคู่หนึ่งเป็นคู่อ่ะ อันนี้เรียกว่า มาแล้วมาแล้วตัวที่3โอ้ คนขยันเนาะไปไหนก็กวนเนาะ คนขยันเนาะไปไหนก็กวนเนาะ อุ้ยหาตัวใหญ่มาก หาตัวใหญ่จริงๆเรามาลุ้นตัวที่3ว่าจะเป็นเลขอะไรกันค่ะ เลขตัวที่สามตัวที่สามเฮ้ยเฮ้ยตัวที่สามตัวที่สามกำลังจะมาแล้ว โอ้โหเลข5ตัวใหญ่มาก รัชนีชอบมากเลยค่ะ45งวดที่แล้วนะงวด16 กุมภาน่ะคือไปที่ไหนก็เจอแต่45เจอแต่45แต่ก็ไม่มาหรือจะมางวดนี้ งวดนี้มาก็ได้45เลยค่ะ ตัวที่สามเหมือนเลข3เลยไหมหรือเลขอะไรเนี่ย มาแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายมาแล้วมาแล้วจะเป็นเลขอะไร3หรือจะ7เดาไม่ถูกเหมือนกันรอลุ้นดีกว่า เฮ้ย <laughs> เป็น3จริงๆเลยตัวสุดท้าย โอ้453เลขธูป453มาสรุปเลข ศาลจอมปลวก ศาลจอมปลวกไม่รู้เลขศาลอะไร เลขที่เห็นที่คานศาลก็เห็นเป็น52กับ30เลขธูปจุดได้453นี่53ตรงกันเลย ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า เป็นไงงวดที่แล้วจุดธูปแตกยังไงกันนะ แต่ไปออกตำลาวเนาะมันได้อะไรนะ46เนี่ย146หรืออะไรสักอย่าง
146นี่แหละ
ไม่ไปออกตำลาวงวดนะ
นี่ก็ไปนู่นกันก็ได้
ดูกันชัดๆ
นะครับก็สรุปตัวเลขให้ดูแล้วนะครับนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอทุกท่านโชคดีกับศาลจอมปลวกที่อนุสรณ์ย่าบุญเหลือในงวดวันที่1 มีนา 69 นี้นะครับ นะ รัชนีเห็น5230 ขึ้นที่ ตัวศาลนะครับตัวของศาลแล้วก็เลขธูปเราจุดได้453นะครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ ขอท่านโชคดีในงวดวันที่1มีนากับช่องรัชนีชาแนลยกช่องเลยนะครับถูกยกช่องวันนี้